นกน้ำเป็นนกที่ใช้ชีวิตบางส่วนหรือส่วนมากอยู่ในบริเวณใกล้น้ำหรือบนพืชน้ำบางชนิดจะหากินและทำรังวางไข่อยู่บนพืชน้ำบางชนิดจะใช้ประโยชน์ในการเป็นที่หาอาหารเท่านั้น นกน้ำส่วนมากมีจำนวนมากตัวและมักอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ บินเคลื่อนย้ายถิ่นหากินไปเรื่อยๆตามฤดูกาล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของพืชน้ำระดับน้ำความเค็มของน้ำและความอุดมสมบูรณ์ของพืชหรือสัตว์ที่เป็นอาหาร นกน้ำบางชนิดเป็นนกที่กินเฉพาะพืช บางชนิดกินเฉพาะสัตว์ และหลายชนิดกินทั้งพืชและสัตว์ อาหารที่นกน้ำแต่ละชนิดกินจะแตกต่างกันไปตามท้องถิ่น อายุการเจริญเติบโตของนกและฤดูกาล การศึกษาพฤติกรรมของนกน้ำทำกันมากในทวีปยุโรปและอเมริกา โดยเฉพาะในประเทศอังกฤษ รัสเซียและอเมริกา ในบริเวณทวีปเอเชียมีศึกษาอยู่บ้างในประเทศญี่ปุ่นและอินเดีย ส่วนประเทศไทยเองนั้นมีการศึกษาเรื่องราวต่างๆของนกน้ำน้อยมาก ซึ่งนั่นหมายถึงผลกระทบที่จะต้องมีต่อแผนการจัดการในการดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งหากินของนกน้ำเหล่านี้ แม้ในประเทศไทยแหล่งอยู่อาศัยและแหล่งหากินของนกโดยเฉพาะนกน้ำนั้นมีอยู่น้อยมาก และนับวันพื้นที่บริเวณนั้นถูกบุกรุกหรือเสื่อมสภาพ จนเป็นเหตุให้จำนวนนกน้ำลดน้อยลง นกน้ำหลายชนิดเริ่มหายาก บางชนิดเหลือน้อยเต็มที และบางชนิดก็สูญพันธุ์ไปแล้ว
จากการที่เราไปศึกษาเนี่ยนะคะก็พบว่านะฮะ
จากข้อมูลที่คณะวิจัยในโครงการศึกษานิเวศวิทยาเพื่อการอนุรักษ์นกน้ำในทะเลสาบสงขลาพบว่า
ความเค็มของน้ำเนี่ยนะฮะ 531 531เนี่ยนะฮะ มันก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลก็คือหน้าแล้งเนี่ยนะความเค็มของน้ำจะสูงขึ้น
ทะเลสาบสงขลาเป็นพื้นที่ที่มีคุณสมบัติโดดเด่นเฉพาะตัว
นะสูงขึ้นเกือบถึง 15 13 14อะไรพวกนี้นะในฤดูแล้งนะ
แตกต่างจากแหล่งอาศัยหากินที่อื่นของนกน้ำ นกน้ำที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบสงขลา
ในธรรมชาติขณะนี้นะที่เป็นอยู่ขณะนี้เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเนี่ยนะ
ทั้งที่ทะเลน้อยและคูขุด
มีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม
จึงมีทั้งนกประจำถิ่น
นะอยู่ตลอดทั้งปีเนี่ยนะ
ซึ่งอาศัยความเฉพาะตัวของพื้นที่
มันก็จะมีอาหารเนี่ยนะ
อันหมายถึงประเภทของอาหารและพื้นที่ในการทำรัง
เปลี่ยนเป็นอาหารในน้ำจืดน้ำเค็มเนี่ยอยู่ตลอดทั้งปี
ที่สอดคล้องกับนิสัยของนกชนิดนั้น
นะเพราะนั้นมันก็ช่วยเสริมกันทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ได้
นอกจากนี้ เมื่อถึงฤดูกาลย้ายถิ่น
นะฮะก็เป็นอาหารของนกได้เพราะก็จะเห็นว่านกเนี่ยนะมันจะมีทั้งนกที่มาอาศัยอยู่
ก็จะมีนกน้ำจากที่อื่นเข้ามาทำรังวางไข่ในพื้นที่ทะเลสาบสงขลาเป็นจำนวนมาก
ในเขต
แต่ภัยที่กำลังจะเกิดกับทะเลสาบสงขลา มันกำลังนำหายนะมาสู่ชีวิตของนกน้ำเหล่านี้ นักวิชาการและผู้เกี่ยวข้องด้านต่างๆในพื้นที่ทะเลสาบสงขลา แสดงความวิตกต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ ทะเลสาบคูขุดกำลังได้รับการเตือนภัย แหล่งอาศัยของนกน้ำนานาชนิดจะคงอยู่ต่อไปหรือไม่ คือคำถามที่มีชีวิตต่างๆเหล่านี้เป็นเดิมพัน การสำรวจประชากรนกน้ำในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยและเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบคูขุดในระยะเริ่มแรกของการสำรวจไม่พบว่านกในเขตห้ามล่าทั้งสองนี้มีประชากรแท้จริงเท่าใด การนับประชากรนกมากๆเป็นหมื่นๆตัว ก็ใช้วิธีกะปริมาณอย่างคร่าวๆ เมื่อนกบินขึ้นจากน้ำเป็นฝูงจากเสียงรบกวนของเรือหางยาว อีกทั้งลักษณะอากาศแต่ละวันที่ไม่เหมือนกัน เมื่อมีฝนตกก็จะไม่ออกหากินเลย และระดับการขึ้นลงของน้ำในทะเลสาบก็มีผลต่อการทำงานเก็บข้อมูลเช่นเดียวกัน ในหน้าน้ำจากเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ จะปรากฏเกาะวัชพืชในบริเวณที่เป็นส่วนของน้ำจึงมีนกที่ชอบอยู่และหากินบนเกาะวัชพืชจำนวนมากเช่นนกพริกนกอีลำแต่ในฤดูแล้งน้ำลด พืชที่อยู่ในที่ลุ่มจะโผล่พ้นเหนือน้ำจึงเป็นที่อาศัยของพวกนกอีโก้งซึ่งชอบหากินตามที่ลุ่ม ช่วงนี้จึงปรากฏประชากรของนกอีโก้งมากกว่าช่วงอื่นๆ ข้อมูลที่ได้รับจากการทำงานของคณะวิจัยในโครงการศึกษานิเวศวิทยาเพื่อการอนุรักษ์นกน้ำพบว่า ประชากรนกในบริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบคูขุด มีนกน้ำอาศัยอยู่ 141 ชนิด เป็นนกประจำถิ่น 83 ชนิด และมีนกอพยพย้ายถิ่น 54 ชนิด และเป็นนกที่อพยพหรือย้ายถิ่นก็ได้มี 4 ชนิด ในจำนวนนี้มีนกน้ำถึง 76 ชนิดด้วยกันที่พบว่ามีประชากรน้อยมากเหลืออยู่ไม่เกิน 10 ตัวเท่านั้นเอง ในจำนวนนกที่มีประชากรน้อยมากนี้ มีนกอพยพย้ายถิ่นมากถึง 50% ได้แก่นกยางไฟหัวเทา นกแขวกและเหยี่ยวนกกระจอกใหญ่ ประชากรนกบริเวณทะเลสาบคูขุดในแต่ละเดือนจะไม่คงที่ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เนื่องมาจากอิทธิพลความเค็มของน้ำทะเล ช่วงที่มีนกมากที่สุดคือระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝนต่อกับหน้าแล้ง ระดับน้ำบริเวณคูขุดเพิ่มขึ้นมากดันเอาน้ำเค็มถอยร่นไป น้ำในทะเลสาบจึงมีความเค็มต่ำสัตว์น้ำและพืชน้ำซึ่งเป็นอาหารและแหล่งที่อยู่อาศัยของนกมีความอุดมสมบูรณ์ ประกอบกับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีนกอพยพย้ายถิ่นเข้ามามากถึง 59 ชนิด ส่วนช่วงที่มีนกน้อยที่สุดคือช่วงระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำในทะเลสาบมีความเค็มสูง พืชน้ำหลายชนิดตายและเน่าเปื่อย สัตว์น้ำหลายชนิดอพยพหนีความเค็มเข้าไปสู่ทะเลสาบตอนใน ทำให้อาหารและที่อยู่อาศัยของนกน้อยลง นกหลายชนิดได้อพยพไปหากินตามชายฝั่ง นอกจากนั้นในช่วงนี้ยังเป็นฤดูผสมพันธุ์ของนกบางชนิดเช่นนกตีนเทียนนกยางเปียนกอีโก้งและนกเป็ดผี จึงปรากฏประชากรนกในช่วงนี้ลดลง ในจำนวนนกนานาชนิดในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบทั้งสองแห่ง นกเป็ดผีเป็นนกชนิดหนึ่งที่มีจำนวนประชากรมากทั้งมีความสวยงามและหาได้ยาก นกเป็ดผีเป็นนกที่พบอยู่เกือบตลอดทั้งปี มักจะมีการผสมพันธุ์อยู่เกือบตลอดทั้งปีเช่นเดียวกัน คือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน ตามปกติจะพบรวมกันเป็นฝูงใหญ่ แต่เมื่อจะผสมพันธุ์มันจะแยกออกมาเป็นคู่ๆและสร้างรังรวมกันเป็นกลุ่มห่างบริเวณป่าจูดป่าจาด น้ำลึกไม่เกิน1 เมตร มักจะใช้พวกสาหร่ายน้ำและพืชน้ำอื่นๆที่ตายแล้วมารวมกันทำเป็นรังลอยบนผิวน้ำ รังจะยึดติดอยู่กับต้นไม้เพื่อไม่ให้ลอยไปมา นกอีลัมเป็นนกอีกชนิดหนึ่งที่พบอยู่ทั่วไป เป็นนกที่หากินทั้งการว่ายน้ำและลุยกินตามเลนแฉะๆอาหารที่ชอบมากคือยอดอ่อนของสาหร่ายหางม้า และหนามลอยน้ำของแพงพวยน้ำส่วนอาหารพวกสัตว์มันจะกินหอยบางชนิดตามบริเวณน้ำตื้นริมฝั่ง กินแมลงน้ำและตัวอ่อนที่อาศัยอยู่ในแพสาหร่ายและตามใบบัวหลวง การหาอาหารของนกอีลัมแตกต่างกันไปตามความลึกของน้ำ ลักษณะของพืชและเหยื่อที่จะจับ เวลามันจะจับหอยและแมลงน้ำจากใบบัว จะค่อยๆพลิกใบบัวจากทางด้านข้างทั้งสองด้าน ถ้าเป็นต้นกกนกอีลัมจะลุยขึ้นไปยืนบนใบบัวหรือโคนกก แล้วจิกแมลงหรือแมงมุมกิน ในแพสาหร่ายมันจะใช้วิธีจุ่มหัวลงงมหาใต้แพสาหร่าย เมื่อกินอิ่มแล้วนกอีลัมจะชอบอาบน้ำโดยการใช้ส่วนหัวและคอจุ่มลงไป แล้วสลัดเอาน้ำลงไปบนหลังและปีก กระพือปีกถี่ให้น้ำกระเด็นไปทั่วบริเวณหาง การอาบน้ำนี้จะใช้เวลา 10-15 นาที นกกระสาแดงเป็นนกที่ค่อนข้างจะหายากในเวลานี้ มันมีนิสัยในการดักเหยื่อแตกต่างจากนกชนิดอื่น โดยการยืนนิ่งอยู่ริมน้ำ หัวซุกอยู่ที่ซอกไหล่ คอยดักจิกเหยื่อหรือลุยไปตามน้ำตื้นคอยวิทปลาที่เข้ามาในระยะที่จะจิกได้ เมื่อจับเหยื่อได้ก็จะคาบส่วนหัวก่อนค่อยๆกลืนให้ส่วนหัวลงไป แต่ถ้าเป็นปลาขนาดใหญ่มันจะคาบไปบนฝั่งแล้วจิกจนตาย และจึงฉีกกินเป็นชิ้นเล็กๆเคยพบว่านกกระสาแดงคาบงูไปกิน เป็นงูสายรุ้งที่มีอยู่อย่างชุกชุมในบริเวณทะเลน้อยในเดือนเมษายน นอกจากงูแล้วยังมีรายงานพบว่า นกกระสาแดงกินกบเขียด สัตว์ฟันแทะขนาดเล็กและลูกนกในรังด้วย นี่คือพฤติกรรมการดำรงชีวิตตามธรรมชาติของนกน้ำเหล่านี้ ซึ่งเป็นไปตามลักษณะนิสัยตามธรรมชาติของแต่ละชนิด โดยที่ครั้งนั้นนกน้ำยังไม่ได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ ในระยะหลังพฤติกรรมการหากินของนกน้ำเปลี่ยนไป แหล่งอาหารที่นกน้ำเคยออกหากินลดน้อยลง นกจึงเริ่มดัดแปลงพฤติกรรมการหาอาหาร เมื่อเริ่มหาอาหารจากเครื่องมือการทำประมงของชาวบ้าน ออกหากินตามทุ่งนาของชาวบ้านในบริเวณนั้น ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวนี้เป็นที่คาดการณ์กันว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคต พื้นที่บริเวณทะเลน้อยและคูขุด มีลักษณะสภาพอากาศเหมือนกัน คือมีปริมาณฝนตกมากตั้งแต่ 146.7 มิลลิเมตรต่อเดือนขึ้นไป และอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมกราคม ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยตลอดปี 2,162.7 มิลลิเมตร บริเวณคูขุดพื้นที่ที่เป็นแหล่งอาหารของนกมีประมาณ 40 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วยพื้นดินและพื้นน้ำส่วนพื้นดินจะเป็นที่ราบลุ่มชายทะเล เกาะอันมีสภาพเป็นที่ลุ่มสลับกับเขาหินปูน ส่วนมากใช้ทำนาข้าว นอกนั้นเป็นป่าชายเลนและป่าดิบชื้น บริเวณที่เป็นพื้นน้ำมีความลึกโดยเฉลี่ย 1 เมตร พันธุ์พืชที่ขึ้นปกคลุมพื้นที่ผิวน้ำประกอบด้วยหญ้าทะเล จูด จาด สาหร่าย ลาโพ กก และตามชายฝั่งก็มีป่าลำพู บริเวณทะเลน้อยซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 320 ตารางกิโลเมตร แหล่งที่อยู่อาศัยของนกมีกระจายอยู่ทั่วไป พื้นที่ส่วนที่เป็นดินจะเป็นที่ราบลุ่มชายทะเล สูงจากระดับน้ำทะเล 1-2 เมตร มีพลุและเนินดินสูงกระจายเป็นหย่อมๆ ส่วนที่เป็นพื้นน้ำคือทะเลน้อย มีพื้นที่ประมาณ 28 ตารางกิโลเมตร พันธุ์พืชที่ขึ้นในป่าพรุก็ได้แก่เสม็ด ป่าหญ้า ต้นกก ป่าดิบชื้น นาข้าวเป็นต้น การบุกรุกทำลายพืชพันธุ์ไม้ในพื้นที่บริเวณทะเลน้อยมีความรุนแรงกว่าคูขุด นอกจากนี้การรุกของน้ำทะเลและการเกิดการเติบโตเกินปกติของพืชน้ำบางชนิดตามฤดูกาล ทำให้เกิดความเสียหายแก่ระบบนิเวศวิทยาของแหล่งน้ำ อันมีผลต่อที่อยู่อาศัย แหล่งอาหารและแหล่งวางไข่ของนกน้ำ จากลักษณะทางกายภาพ ลักษณะทางชลศาสตร์แสดงให้เห็นว่า คุณภาพน้ำในทะเลน้อยและทะเลสาบคูขุดจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล เนื่องจากอิทธิพลของน้ำจืดจากแม่น้ำลำคลองตอนบนที่ไหลลงสู่ทะเลสาบ และจากน้ำเค็มที่รุกเข้าไปในทางตอนล่างผ่านทะเลสาบสงขลา ซึ่งผลกระทบจากการรุกเข้าของน้ำเค็มนั้น หากมีค่าความเค็มของน้ำสูงเกินกว่า 2 กรัมต่อลิตรก็จะเป็นอันตรายต่อพืช ทำให้จูดหนูและพืชน้ำอื่นๆตายและเน่าเป็นสีเหลือง แต่เมื่อระดับน้ำลดลง แสงแดดสามารถส่องถึงก้นทะเลสาบซึ่งมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ทำให้พืชน้ำอีกพวกหนึ่งเช่นต้นรวยและสาหร่ายสีเขียวเจริญเติบโตได้ดีกว่าพืชน้ำพวกแรก พืชใต้น้ำบางชนิดที่ตายจะขาดหลุดลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ทำให้มองเห็นเป็นสีน้ำตาลและเริ่มเน่าสลาย มีฟองอากาศที่เกิดจากการเน่าเปื่อยสะสมอยู่ข้างใต้ แผ่นฟองอากาศจึงดันเอาแผ่นสาหร่ายที่ตายแล้วขึ้นมาเหนือน้ำ กระแสลมจะพัดพาเอาแผ่นสาหร่ายพวกนี้ไปรวมกันจนเป็นแพหนาเป็นที่อาศัยของลูกกุ้งลูกปลา ในช่วงที่แพสาหร่ายมีหนาแน่นที่สุดนี้เป็นช่วงเวลาของนกอพยพย้ายถิ่นบินหนีความหนาวจากทางเหนือ จึงกลายเป็นบริเวณหาอาหารที่เป็นพืชลอยน้ำ ระบบนิเวศย่อยแบบนี้เป็นผลดีต่อนกอพยพย้ายถิ่นมาก ความเค็มของน้ำที่เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลเช่นนี้ จะมีอิทธิพลต่อชนิดและปริมาณของสัตว์น้ำและสัตว์หน้าดินอื่นๆ โดยที่บางชนิดจะมีปริมาณลดน้อยลง แต่ก็จะมีบางชนิดที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นได้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้มีอยู่เฉพาะในบริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบเพียงแห่งเดียว แต่ปัจจุบันนี้ธรรมชาติที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทั้งสองกำลังเปลี่ยนแปลง นโยบายของรัฐได้กำหนดโครงการสร้างเขื่อนเพื่อกักน้ำจืดจากลำคลองให้ประชาชนในพื้นที่เหนือทะเลสาบสงขลาซึ่งกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำจืดไปอย่างมาก แต่ผลที่เกิดตามมาจากการสร้างเขื่อน จะทำให้พื้นที่ทะเลสาบทั้งสองไม่มีน้ำจืดไหลมาผสม น้ำในทะเลสาบจะเริ่มเค็มขึ้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของน้ำตามฤดูกาลเช่นที่เคยเป็นมาในอดีตอีกแล้ว ในเหตุการณ์วิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตนับแสนตัวของนกน้ำในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบคูขุด คุณบุภาอ่ำเกตนักวิชาการจากกองอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมป่าไม้ได้อธิบายว่า
คนทั่วไปจะมองไม่เห็นออกมาเป็นภาพที่ได้เห็นเด่นชัดก็คือว่า นิเวศวิทยา แล้วก็โดยเฉพาะพันธุ์ปลาซึ่งอยู่ในน้ำ ซึ่งเราไม่สามารถจะทราบได้ว่ามันหายไปเท่าไหร่ เมื่อไหร่และเริ่มต้นหายไป โดยอัตราความเร็วที่มันจะสูญพันธุ์ไปจากใน บริเวณทะเลสาบซึ่งเคยเป็น ที่มีพันธุ์ปลาน้ำจืดมาก่อนเนี่ยไม่มีใครทราบใช่ไหมฮะถ้ามองในภาพรวมไปแล้ว แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือ เลื่อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งใกล้ๆน้ำก็คือพันไม้ ที่ขึ้นอยู่ บริเวณที่มีน้ำท่วมถึง แล้วที่สำคัญที่สุดอันนี้ก็เป็น กลับไปกระดูกสันหลังของชาติแล้วก็คือว่าบริเวณรอบๆนี้เดิมโดยเฉพาะทางด้านเหนือของทะเลสาบเนี่ยเขามีการทำนา จะทำนาอีกไม่ได้แล้วในเมื่อ ทำนาไม่ได้นี้ อะไรจะเกิดขึ้นล่ะอันนี้เห็นภาพชัดเลยไม่ต้อง ชี้แจงกันมาก เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากกว่าพันธุ์ปลาที่อยู่ในน้ำ
เรื่องนี้จะมีผลกระทบกับพวกนกอพยพหรือนกประจำถิ่นที่อยู่ที่นี่บ้างไหมครับ
ต้องมีแน่เพราะว่า นกเป็ดแดงนกหลายชนิดเนี่ย จะกินอย่างเป็ดแดงเนี่ยจะกิน พวก เมล็ดพืชที่เราเรียกว่าเกรนเพราะนั้นข้าวนี่ก็เป็น เกรน ซึ่งเป็นอาหารของนกเป็ดแดง แล้วก็นกชนิดอื่นๆเพราะนั้นในพื้นที่ที่ บริเวณที่เป็นหญ้าทะเลก็ดีหรือเป็นจูดหรือ พันไม้น้ำซึ่ง มีเมล็ดพืชออกมาเนี่ยนะคะในเมื่อ พวกนกชนิดนี้นกเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถจะมี แหล่งอาหารได้ มันก็จะต้อง ขึ้นไปรุกรานกิน พืชเศรษฐกิจของชาวบ้าน
แม้สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ความต้องการน้ำจืดของประชาชนรอบทะเลสาบสงขลาก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไข แต่ชีวิตนับแสนตัวของนกน้ำซึ่งต้องพึ่งพาแหล่งอาศัยนี้อีกต่อไปก็เป็นสิ่งสำคัญ แม้ชีวิตนกเล็กๆเหล่านี้จะแตกต่างจากสัตว์ป่าอื่นๆ แต่พวกมันก็ต้องการแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งหาอาหารและแหล่งวางไข่เช่นเดียวกับสัตว์ป่าอื่นๆต้องการป่าเพื่อดำรงชีวิต หากสูญสิ้นแหล่งพักพิงที่นี่ ก็คงจะไม่มีพื้นที่อื่นใดมาทดแทนในลักษณะพิเศษเฉพาะของทะเลสาบสงขลาได้ ถึงขณะนี้ผลการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนกน้ำในเขตทะเลสาบสงขลากำลังมีมากขึ้นเป็นลำดับ หากประวิงเวลาไว้สักระยะเพื่อให้เวลาในการนำผลสรุปต่างๆเหล่านี้มาประกอบแผนการจัดการและวางนโยบายพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ทะเลสาบต่อไป ผลที่ได้รับในเวลานั้นคงจะเกิดผลดีต่อทุกๆฝ่าย และการสูญเสียคงไม่เกิดขึ้นมากมายกับอนาคตของผู้คนและชีวิตของนกน้ำซึ่งต่างล้วนพึ่งพาอาศัยกัน กับการตัดสินใจเร่งด่วนในวันนี้